ก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานนะ กลับมาก็ LeBlanc เลย <laughs> กลับมาป้อมป้อม ก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
It matters not whether you are my ally or my enemy.
ป้อมก็เบกโลดแล้ว
Welcome to Summoner's Rift.
มามาเลย
Is so.
Minions have spawned.
มา เนี่ยซื้อ skin ไว้ตั้งนานอะ
Ah,
กลับมาได้ skin สวยเหมือนเดิม
I really do look tired.
สวยกว่าเดิมเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ยล้อมไม่ล้อม
Consider
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยตีมาด้วยโอ้ยตีมาด้วยแฟดเรียบร้อย แลก creep กับแฟดลีซินคุ้ม เอ้ยได้อยู่ คือส่วนตัวเป็นคนที่รัก creep กระจอกมาก
Absolutely not.
แต่ว่ายังดี skill หนึ่ง LeBlanc มัน ตี creep แรงละลาได้
Be upon
mana คืนนิดหน่อยโอ้โหเขาดักรอเลยนะเนี่ย ธรรมดาที่ไหนโอ้ยตีไม่โดนได้ไงเนี่ยขอที่ขอที่โอ้เดินออกไปแล้ว โอ้ยขอตีหน่อย
The best life.
เออมาคุ้มอ่ะ โอ้ยเดินออกเดินออก
Double kill.
อุ้ย support double kill อ๋อ
I'll make this quick.
เป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ wind wall เปล่า wind wall เปล่า wind wall มาแล้วนะ เขายังไม่รู้นะว่าตอนนี้เขาโดน skill หนึ่งของ LeBlanc เอ้ย skill สามของ LeBlanc ไปแล้ว เขาก็จะเจ็บหน่อยนี่ไง นี่ไง ขอฮิวหน่อยนิดนึง โอ้ยอู้ ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนั้น เอาละการเล่นนะอย่างลุ้น <laughs> แก๊งว่าแบบ <laughs> โอ้ การเล่น อยู่เฮ้ยลีซินมาแล้วลีซินมาแล้ว
Moving forward.
จีนสักดอกสักดอกโอ้ไม่ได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 ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะดู คีบไม่ได้ดูแล้ว มันจะดูคนไม่ได้ดูคีบเลย เอาคุณวอเฉย นี่นี่นี่ skill สามแบบงงๆฮะ เดินออกเดินออกเดินออกสไลด์มาก็ได้สไลด์มาก็ได้ขอตีหน่อยขอตีหน่อยเออตีตีตี
History
<laughs> ก็ตีอยู่ เอ้ยเอ้ย พริ้วนะแต่ยังไม่โดน ใช่ <laughs> ใช่เอา
Are coins better saved?
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวรอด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 เฮ้ยมันเห็นแน่เลยตรงเนี้ยตรงนี้น่าจะเห็น
Hello there.
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เออ เฮ้ยหรือว่าไม่เห็นวะ ไม่เห็นมั้ง
The plan must be followed to completion.
ถ้าเห็นไม่ น่ากล้าเข้าแล้วน่าจะไม่ เห็นละ อ๋อ อุ้ยไม่โดน แย่เลย
They do not know.
แฟดออกแฟดออก เดี๋ยวแฟดฟรีเลย เอ้ยโยลิกมา อุ้ยโอแฟดเข้าฮะ แล้วไง ไปอยู่ไปอยู่
Easily be
นี่เราอุตส่าห์ทิ้งคีไปเลย ถึงไหมถึงไหมถึงไหมถึงอยู่ ถึงแหละ ถึงแหละ ถึง โอเค เอาไม่ได้เว้ยเฮ้ย ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม skill หมด skill หมดอ่ะ การเล่นช้าจริง ขอเอาคืนเมื่อกี้หน่อยละกันนะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น อืม ตีโอไปทีนึง เฮ้ย โอแน่ใจ เอาเดินออก โอเค อุ้ยโดนติชิบหายแล้ว โอ้ my god เฮ้ย หนีหนี <laughs> ขอบคุณแมน <laughs> ยังจะเหลี่ยมกลับมาเอาเขาอยู่ เออยังอยู่ยังอยู่ยังยังไม่ตุยยังไม่ตุย เข้ามาเข้ามาเข้ามาเรียบร้อยไม่โดนฮะ เรียบร้อยไม่โดน การเล่นทำไมมาทางเนี้ย วินวอลวินวอลไปยังวินวอลไปแล้วขอหน่อยโดนไหมโดนอยู่ โอ้โหวินวอลกลับมาพอดี ถ้าเดินอ้อมไปทางนี้ไปช่วยเพื่อนก็ได้ นะฮะก็ลวดหนีลวดช่วยไปเลยร่วมด้วยช่วยกัน
Smoke and mirrors, shadow and steel.
เพื่อนคาซันเต้มาเพื่อนคาซันเต้มา โอ้สวยดิ
I am everyone. I am everyone.
ได้ไหมเดินไปทางนู้นหน่อย เรียบร้อยโอ้ย <laughs>
The best lies.
เรียบร้อย กลับมาแล้วกลับมาแล้ว โดน ขอเอซิดได้ไหมไม่ได้โอเคไปเลยไปเลย มังกรเหรอโอเคโอเค ลีซินมาลีซินมา
Moving forward.
จริงๆตอนนี้เราน่าจะไปเอาคลีฟได้อยู่นะ อืม ฝ่า ฝ่ามือพลังเบี้ยว มาเอ้ยนั่นไงมัวแต่เดินโอ้โดนแฟดเลยกู โอเคมาเราเข้าไปแล้วเราเข้าไปแล้วฮะ โอ้ต้องแฟดแล้วมั้งเนี่ยโอ้แฟดแล้วมั้งเนี่ย อีสักทีโอ้อ๋อนั่นว่าแล้วแฟดจริงด้วยนะ เอาติดเลยโอ้อะไรวะเนี่ย
What manner of
นี่เดินเดินตีเดินตี skill หมด skill หมด skill หมด
and so social
โอ้หิวป่ะโอ้หิวป่ะไม่หิวเหรอ
My sigil be upon
What the fuck ทำไมเบี้ยวได้เนี่ย
Slain an enemy.
อืม เบี้ยวเฉยเลยอ่ะ ติดหมดแล้วติดหมดแล้วล็อกล้อล็อกล้อล็อกล้อเออ
Is better saved than spent.
เขามีวอร์ดแน่เลยงั้นเราปักใหม่แล้วกัน
The plan must be followed to
โอ้โห เบี้ยวไง โซ่ก็เบี้ยวเลยไง เอ้ยล็อกไปอยู่ล็อกไปอยู่แล้วเอ้ย ไม่ได้เหรอ
I have a
เอ้
unique view of several hundred of them.
ย เคเค เค เอาคีบฉันหายไปแล้ว โอ้บอกอย่าอย่าให้มีอีกรอบนะอย่าให้มีอีกรอบนะ <laughs> กลับบ้านแล้วเหรอ
Turret plating will soon fall.
เสียเวลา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  <laughs> จะกลับตรงนี้ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอม ต้องทำให้เสียเวลา เรียบร้อยโอ้ย ว่าแล้วทำไม
Tyranny and oppression.
เดินออกเลยเดินออก ไกลๆเลย
You do not know what I have endured.
ยืนนิ่งๆรอพุ่งออก
An enemy has been slain.
แล้วกลับแล้วกลับแล้ว
I shall consult with my
ตอนนี้เรา รวยแล้วเนี่ยเรามาดูเพื่อนเรากัน
Ally has been slain.
ได้โอ้โอ้เริ่มเสียวเริ่มเสียวเออได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ตัวละครนั้นเปิดติแล้วจะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ มาแล้วมาแล้วโอ้คิดถึงเปล่า
strategies to yield different results.
คิดถึงหรือเปล่า อุ้ยยังไม่ใกล้พอนะโอ้ <laughs> ต้องสไลด์มาใกล้กว่านี้นะ มี skill สองแล้วก็ล่าเริงเลย
Unforeseen turns are simply part of
อื ม skill หนึ่งแล้วกัน โอ้ เอ้ยพี โอ้ยนั่นเดี๋ยวลิกมานั่นไง โอ้ยดีนะที่กลับมาทัน ไม่งั้นนี่เรียบร้อย แล้วไอ้แก๊งอีกแล้วไง
Might.
โอ้หัวร้อนแล้วเนี่ย
It's almost comical how history
<laughs> โอ้ บอกอะไรวะอะไรก็กู อะไรกับกูวะ
The scenario plays out over and over.
อะไรเงี้ย เฮ้ยโอ้เขาติปะเอาไม่ได้ติฮะตันอยู่ ไปอยู่ไปอยู่ได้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 ปั๊มไม่ได้แล้วไม่เป็นไร เพจมันหมดแล้ว โอ้ทุบคอมแล้วมั้งเนี่ย โอ้ไม่เข้าดีกว่านะเอาไมเดนไหมไมเดนเอาได้ไหม เนี่ย
I never asked for anything.
มันไม่น่าดีมั้งถ้าจะเอากับมันเนี่ยโอ้โอ้โอ้ my god
Ally has been
รอเพื่อนรอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยเราไม่จะเราไม่จำเป็นต้องรีบเข้ามากก็ได้เราค่อยๆเดินเข้าไปก็ได้เพราะว่ามันช็อตเป็นตัวละคร ตันทวิทะตันไม่โดนเอาอีกรอบครับผม skill W เรียบร้อย skill Q ไปใส่ฮะ เอ้ยไม่โดนแต่โดนคลิปนะใน stack อยู่
Smoke and mirrors,
โอ้ไม่ทันเลย
shadow.
เดินออกไปแล้วไง เอากาเลน <laughs> พี่พี่รีบไปไหนอะโอ้โอ้ โอ้ไม่นะ เศร้าเลยยาสโอเศร้าเลยโอ้
Army
กาเลนมาป้อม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 จะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้ป้อมแล้วโอเค
Has destroyed a turret.
อ๋อการเรียนรุนดันบ้านเห
Bear witness to the fall of empires.
รอ เขารอป้อมนี้หรือเปล่าอืมขอขอพุ่งทีเดียวขอพุ่งทีเดียวโอ้ไม่โดนนะแต่ตายอยู่แต่ตายอยู่ขึ้นไปลุมไหมลุมพี่คาซันเต้
Enemy has been slain.
กิกาแชท
An ally has been slain.
เราเอานี่ กลับแล้วมั้งตีสแกนดีไหมชิราคิเดี๋ยวไปตีก็ได้
History forgets, but the Black Rose
ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่กลับไม่กลับห้าวห้าวเขาไม่กลับโหแล้วเดินอย่างลึกอะดูดิได้ได้ได้เอออีกไนแล้วอีกไน
remembers. I know answers to every question in life.
แล้ว เรียบโอ้ยโหทนนะเนี่ยดูดิอีกไนอีกไนกูมีผลเลยเนี่ย <laughs> อีกไนกูมีผลเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้ไม่รอดแล้วกลับบ้านแล้ว
For preparation.
การเล่นเราเลยเต็มที่
Has been slain.
เอาแล้วการเล่นถึงเวลานาทีชีวิตนาทีชีวิตมาช่วยแล้วเอ้ยมาช่วยแล้วทำอะไรทำอะไรแรงเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยเราก็แรงเหมือนกันนะโอ้โอ้ไม่นะคาซันเต้มาไม่ทันฮะไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก
Secrets are coins just
บอก เลยเจ็บฟรีฮะโอ้ยขอโซ่หน่อยขอตึงๆนะขอตึงๆสวยสวยสวยได้โซ่อยู่ได้โซ่อยู่อืมขอตี skill หนึ่งหน่อย
An enemy has been slain.
ตายยากตายเย็นนะไอตัวนี้นะ vision เราไม่ได้ปักเลยนะเนี่ยเรามั่นหน้ามากเราออกมาเก็บมานี่ก่อนก็ได้เลนกลางการเรียนคุมให้อยู่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นั่น นั่นมันใครพระเอกของเรายาสุโอะนี่เอง
The greatest threat
อยู่ นี่ <laughs> โอ้ยมัน safeguard
I are
มัน safeguard มัน
triumphant.
safeguard ไม่เป็นไรฮะ แต่แล้วไงนะ คิวหนึ่งเข้าไป พอดีเบิร์แล้วมันไม่ตายอ่ะไม่กล้าไปยืนต่อแหละตีปกติมันไม่แรงมากอ่ะเราอาจจะ one shot ทวิตได้นะ
Vision, might, guile. It's almost comical how history repeats itself.
อาจจะได้ ปึ๊บเรียบร้อย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่เอาบนเลย โอ้ยเจ็บ
Conquer and the scenario plays out over and over again.
โอ้ ย มันเจ็บนะเนี่ย หุย หุยโอ้โอทันโอทันโอทัน หุย เอาเฮ้ย โอ้ไม่ได้เพื่อนไม่ได้
Has been slain.
เฮ้ยเราช่วยเพื่อนได้ด้วยว่ะไม่ต้องแล้วแหละเพื่อนเราเก่งไง
An enemy has been slain.
Not now.
บนได้อยู่ไหม
An enemy has been slain.
โอเคอยู่นะ โอ้อ
This was not part of the plan. This one is mine. I'll
ไม่ทันแล้วอุ้ยทวิตทวิตสวยแล้วเนี่ยอืม
down.
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยการเล่น มาอย่างตึงเลยไง อีกอันไม่ไม่โดนเลยอีกอันไม่เคยโดน
The
ไม่โดนลีซินไม่โดน โอ้โอ้นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้โอ้โหโอ้โห รีบร้อยโอ้ยยุติ skill หนึ่งโดนไหมไอ้โดนอยู่โอเค skill สามโดนอยู่ ไปบังเพื่อนหน่อยบังเพื่อนหน่อย
Double kill.
They say me cruel,
ได้นะเออ <laughs> เดี๋ยวนะ
from
กดสัญญาณรัวจัด <laughs> รู้ชื่อ กดตุ๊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 ด
Arnold.
กดเท่าที่มันจะกดได้อะ
Moving forward,
แค่นะ
never back.
ตักตีเขาเลยถ้าเขาไม่เข้าป่าทางนี้นะเขาก็จะเจ็บปวดรวดร้าวนั่นกูว่าละ อ้าวเฮ้ย โอ้ยโยสุโอะ โอ้เฮ้ยโยสุโอะกลับบ้านก่อน <laughs> เอากลับบ้านแล้วไม่ไหวอะ ซาสเต้มานี่รู้สึกจะโหดๆหน่อยนะเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็เออลีซิตติดตัวปลอม โอ้โอ้โดนช่วยเลยโอ้ อยากเป็นพระเอกดันบ้านจะกลับทันหรือเปล่าโอจินกูโดนเต็มเลย โอ้ยไม่ถึงอะ ติเลยโอ้ยังไม่ติอ่ะอุตส่าห์รอ มาที่มัน เอาเฮ้ยมายิวอะไรตรงนี้รีบร้อยฮะ skill หนึ่งสองทีสลายเลย เปิดพลัง unbalance ของคุณ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเออนั่นอ้าวเดินกลับไปที่เดิมอีกฉัน warp ออกไปแล้วฮะ ขอหน่อยได้ไหมได้ไหม ขอหน่อยได้ไหม เห็นแล้วหมั่นไส้ยืนรอยืนรอ ไม่เป็นไร passive ยังไม่ติดลองหนเราค่อยหนีก็ได้ ไม่ลองหนไม่หนีไง ออก <laughs> ออกมาตอนแล้วก็ออก ล่อความสนใจ ตายด้วยโอ้ย น่ารำคาญนะเลยบอง เฮ้ยเขากำลังไปไล่แบนอยู่ ไล่คนโตไม่ เขาสร้างโอกาสโอ้ my god listen fresh เอ้ยเกือบโดน
Has destroyed a turret.
ไม่ใช่ครั้งแรก โอ้ยโดนฮะโอ้โหเจ็บปวดนิดนึง นิดนึงอะแต่ก็โอเคอยู่ เจ็บปวดนิดนึงแต่ก็โอเคอยู่ เอาแล้วฮะป้อมเหลือแต่เน็กซัสเราแอบไปหลอยตีเลยละกัน โอ้ทวิตเขากันบ้านดีแล้วเนี่ยนะ
They do not know.
โอ้ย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 ปาซันเต้มาอุ้ยอุ้ย I will love you อุ้ยอุ้ยปาซันเต้โอ้โหบุ้ม ตัดเลือดไปเลยไม่ต้องเล่นฮะ อัน skill สองใส่เข้าไป เรียบร้อย
Tricky, aren't you?